เรามาดูการทำแปลง อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งรูปแบบนี้ก็จะใช้ วัสดุในการ ผสมดินก็จะมี3ส่วน ก็จะมีฟางข้าว แล้วก็ ขี้ไก่นะครับขี้ไก่แกบ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นขี้เถ้า ดำจากการเผาถ่านนะครับ ก็จะ ขุดร่อง เป็นรูปตัว V ลงไปนะครับ ความลึกก็จะประมาณ1ฟุต แล้วก็ใช้วัสดุ3อย่างเนี้ย โรยลงไปที่กลางร่องที่ขุดเป็นรูปตัว V ไว้นะครับ อันนี้ก็ทดลองดู ว่า ในการย่อยสลายจะเป็นยังไง หลังจากนั้นก็จะใช้ น้ำ EM ราดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ วัสดุ3ส่วนนี้ เข้ากันดีนะครับก่อนที่จะมีการกบ ขึ้นร่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก ตัวอย่างหนึ่งที่ ใช้วัสดุที่หาได้ง่ายๆ